ว่า ตอนที่มันบอกว่า มันหันมาคุยกับแม่ไงแม่แม่ลีโออยากกินอันนั้นอะไดโนเสาร์ <laughs> รู้ไหมแม่นึกถึงอะไร
อะไรคะ
แม่บอกว่า อยากกินขนมไดโนเสาร์เหรอ ขนมขนมไดโนเสาร์
เออที่มันเป็นแบบไอ้นั้นใช่ไหม
มันเป็นรูปไดโนเสาร์แม่
อ่าค่ะค่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจถุงเขียวๆอะทุกคน
ที่ถุงเขียวๆแม่เข้าใจว่าขนมไดโนเสาร์อันนั้นนะ
เออไม่ใช่ค่ะ
แล้วแม่ก็ทำหน้างงขนมไดโนเสาร์เหรอเออแล้วก็หันไปถามด้วยแบบงงๆขนมไดโนเสาร์เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มันเป็นแบบ เป็นหมูกระทะเป็นชาบูเหรอแม่สีเขียวๆอะไดโนเสาร์สีเขียวๆอะ
อ่า
ก็เลยแบบ
อืม
ก็เลยนึกมัน
อันนั้นมันคือตัวไดโนเสาร์เหรอทุกคนมันคือตัวมังกรไม่ใช่เหรอมันตัวไดโนเสาร์เหรอ
คือ มันคืออะไรอ่ะทุกคนเออมันคือจระเข้ไหมอ่ะทำไม
บาร์บีคอนมันคือมันคือมังกรไม่ใช่เหรอ
มังกรเหรอทำไมแม่เข้าใจว่ามันเป็นจระเข้อ่ะ
มันมันหรือมันกึ่งจระเข้กึ่งไดโนเสาร์หรือเปล่าหรือว่ามันคืออะไร ใช่มันคือบาร์บีคอนนั่นแหละนั่นแหละคือไดโนเสาร์
ใช่มันคือบาร์บีคอนแต่ในหัวแม่คือมัน มันเหมือนไอ้เข้อ่ะเออ
ทุกคนอย่าเอาไปแซวนางนะเดี๋ยวนางแซวนางเยอะนางโกรธนะ อย่าไปอย่าเอาไปแซวนะ
อ๋อมันคือมังกร แต่จริงๆมันก็ตรงตัวอยู่นะบาร์บีคอนอ่ะ
เอออย่าอย่าเอาไปแซวนางนะอย่าเอาไปแซวนางนะ
ไดโนเสาร์
อืม อย่าไปแซวนะมึงโกรธนะ นี่แอบเอานี่แอบเอารูปตอนหลับลงนี่ตื่นมาน่าจะแบบเออน่าจะทักมาโฮมาแน่
ร้านไดโนเสาร์
โฮมาแน่นอน
เด็กไปชอบเรียกแบบนี้ร้านไดโนเสาร์อ๋อ
อืม
อาจจะเขาอาจจะเข้าใจในมุมมองของเขาเนาะว่าเอออันเนี้ยไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย
ดูคุณแพรรี่ทำให้ฉันอยากจีบสามีตัวเองคืออะไรคะ คืออะไรคะ
กลับไปจีบกันอีกรอบอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออไปจีบกันอีกรอบเหรอ in love เหรอ
อืม
ช่วงแบบ puppy love นี่เหรอ puppy love puppy love มี puppy love แต่หน้าคล้ายๆจระเข้นะใช่ค่ะทุกคน ใช่ครับ
จริงแม่ถึงเข้าใจว่ามันคือเอ่อไอ้เคอ่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าค่ะแม่ครั้งหน้าแม่ไปแต่ให้ลีโอบอกหนูหน่อยถ้าแม่ไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าแม่มันถ้าแบบนางแบบมี ถ้าแบบวันหยุดใช่ไหมคะแม่ไป แม่ไป
พัทยา
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แจ้งหน่อย
ไม่ ตอนแรกอ่ะแม่เข้าใจว่าอ่าคุณพลีกลับไปแล้ว เออจริงๆแล้วอ่ะคือคือเราอ่าแม่เข้าใจว่าเออกลับกรุงเทพไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าอยู่แต่วันนั้นอ่ะก็คือแบบเหมือนโทรคุยกับลีโอแหละ
มา
แล้วเขาบอกว่า
ยังไม่ได้บอกแม่เหรอครับว่าหนูจะไป
เขาเพิ่งรู้ตอนนั้นแหละเขาบอกว่าอะไรวะเขาบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะออกไปชูมินอน เออจะไปซื้อนาฬิกา เดี๋ยวจะไปหาพี่แพรรี่อะไรอย่างเงี้ยก็บอกเอาเหรอเออแม่ก็ว่าจะไปเทอร์มินอลพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเหมือนเหมือนช่วงจังหวะที่ที่กำลังจะหาที่ไปพอดีอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็ไปถึงสักพักหนึ่งแล้วค่ะแบบก็เดินดูของกินชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ย ก่อนก็คือเออก็กะว่าจะรอเขานั่นแหละนานมากเกือบชั่วโมง
ใช่ลำไยวันนั้นอะเริ่มตั้งแต่ลำไยตั้งแต่ลีโอเท่ากับลีลาแม่บอกแม่พูด
เออ
ลีโอเท่ากับลีลา
แม่ก็เดินซื้อ
แล้วก็ไม่หนูโกรธหนูบอกหนูบอกว่าอย่างนี้ก็คือ
ดูของดูของ
เขามาบ้านเพื่อนเขาแล้วก็ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามา อ่ามาบ้านไอ้นิวค้างบ้านไอ้นิวหนูบอกว่า หนูบอกว่าไม่ได้นะ นัดการอะไรกันแล้วจะมาซื้อนาฬิกาก็เดี๋ยวหนูว่าจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรบ้าง
อืม
แล้วจะใส่เสื้อซ้ำเมื่อวานอย่างนี้มันก็ไม่ได้หนูบอกว่าให้อาบน้ำบ้านนิวเลย หนูก็บอกว่าอาบน้ำเลยเดี๋ยวเพื่อไปกินข้าวไปอะไรอย่างนี้
อืม
นางก็บอกว่าไม่ชุดเดิมชุดเดิมเหรอไม่ไม่ได้ชุดมาโหชุดเดิมอะไรอย่างนี้ก็บอกว่า เอาก็ไปซื้อสิ ก็ไปซื้อสิ ไม่มีชุดใส่ก็ไปซื้อสิจนไม่เกิดก็เลยไปได้เสื้อมาตัวสองร้อยห้าสิบนั่นน่ะ เออแล้วก็เลยไปซื้อไปซื้อเสื้อ
ลีโอมันชอบคิดอะไรสั้นๆไงบางทีอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้หนูบอกโอ้โหทำอย่างนี้ไม่ถูก บอกว่าต้องเตรียมตัวสิหนูก็บ่นนางบอกว่าเนี่ยเตรียมตัว
อืม
ก็รู้อยู่ว่าจะมาแต่ก็ไม่ไม่เตรียมตัวมันก็ไม่ถูกประมาณนี้ แกล้งวีนให้นางไปก็เลยแบบ ขี่รถออกไปหาเสื้อมั้งได้เสื้อมา ได้เสื้อมาตัวหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
คนดูฟังเพลินเลยทีนี้
ทำไมทุกคนไม่นอนกันคะทุกคนขา
เดี๋ยวแม่จะหนีไปนอนแล้วนะคะดึกแล้ว
ใช่หนูก็จะไปละ แต่หนูก็จะไปแล้วทุกคนกดติดตามช่องแม่หรือยัง เหมือนเลี้ยงลูกเลยค่ะน่ารัก ก็ไม่รู้แหละ feel แหละ feel ทั้งเหมือน feel ทั้งลูก feel feel ไม่ใช่แบบ feel ลูก feel แฟนอะไม่ใช่ feel แฟนอย่างเดียว feel ลูก feel แฟนดิฉันก็ช่วยแม่เขาดูไปอะไรไปก็แล้วกัน อืม
มันก็ดีเนอะมันก็ดีมันก็ดีในอีกมุมมองหนึ่งอะค่ะถ้าพูดถึงอะเอาจริงๆแล้วอะ มันถ้ามองในอีกมุมหนึ่งอะมันดีนะทุกคน คือคือบางทีอะอย่างเราพูดอย่างเราบอกอะไรเขาไปอะ มันพูดยากอะ เออ บอกได้เป็นบางเรื่องบางทีอ่ะบางทีเขาอาจจะแบบเอออาจจะฟังแพไอแฟนเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
หนูก็เหมือนแม่เลยหนูก็วีนฉ่ำเลยเหมือนกัน
วีนแม่นี่ตัววีนเลยตัวแบบ มันคงคิดเนาะ
หนูก็
มันคงคิดในใจเนาะ
เออหนีแม่มาแล้ว หนีแม่หนีแม่มาแล้วก็ยังเจอมึงอีกเหรอหนูว่าบางทีอ่ะมันต้องมี feel นี้เหมือนกันนะลีโอนะ
แม่ก็คิดเหมือนกันมันก็มันก็คงรู้สึกอะ
เออ อีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอกูโดนอีกแล้วเหรอกูโดนอีกแล้วเหรอถ้าไม่ไปเรียนน่ะหนูว่านางคงมึนมึนหัวเลยเพราะว่ากูไม่สามารถทักหาใครได้เลย ทักหาใครก็ไม่ได้เลยถ้าสมมติวันไหนไม่ไปเรียนทักหาใครไม่ได้เลยสติกเกอร์อันแรกที่จะส่งมานะคะทุกคนถ้าวันไหนไม่ได้เรียนคือสติกเกอร์ร้องไห้ ส่งสติกเกอร์ร้องไห้มาก่อน แล้วก็ตามด้วยคำว่าเฮ้อ ส่งมาแล้ว
ไม่ตื่นไงไม่ตื่น
สติกเกอร์สติกเกอร์ร้องไห้กับคำว่าเฮ้อ
ไม่ตื่น
นี่นะครับทุกคนแม่ไปนอนแต่ค่ะดึกแล้ว
ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันอีก
พักผ่อนค่ะ เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวเอ่อทำงานพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็จะหยุดอีกแล้วเหนื่อยขี้เกียจด้วย
ทำไมหยุดคะแม่มันเป็นไอ้นี่เหรอวันหยุดแล้ว
หยุดทุกวัน คือวันหยุดเราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะอยากจะหยุดวันไหนมันก็ขึ้นอยู่กับว่าการตกลงกับกับกับอ่าทีมทีมในร้านของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หยุดอีกสามวันค่ะทำงานสามวันแล้วก็หยุดอีกสามวันตอนแรกหยุดสามวันทำงานสามวันแล้วก็จะหยุดอีกสามวันละ ไม่ไหว มันมัน มันเครียดอ่ะมันมันหลายอย่างอ่ะมันเงียบมันขายไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออหยุด
อ๋อ
ได้ก็หยุดไปก่อนอะไรเงี้ย
ลูกค้าน้อยเหรอคะหรือว่ายังไง
มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพฤติกรรมการซื้อของของของคนตอนนี้มันมันมันเปลี่ยนอ่ะของกลุ่มลูกค้าอะไรอย่างนี้มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนไปก็เดี๋ยวรอสองสองรอดูสองวีคสุดท้ายสิ้นปีเผื่อเผื่อเผื่อมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันยังแบบซอฟๆอยู่ก็ก็หยุดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวค่อย
ไอ้ช่วงช่วงสิ้นปีไม่คึกคักเหรอคะน่าจะขายดีเนาะช่วงสิ้นปี
เงียบมากเลยเงียบทุกแบรนด์อ่ะมันไม่ใช่แค่แบบมันไม่ใช่แค่แบรนด์แบรนด์แม่ที่แม่อยู่อะไรเงี้ยเรามองรอบข้างคือแบบมันเงียบอ่ะ เออ อย่างอย่างอย่างลูกค้าเดินเข้ามาบางคนเขาก็ไม่รู้จักแบรนด์อ่ะพอเราแบบกด กดอ่า คิดคิดเป็นเงินดอลลาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยให้ให้เขาดูเขาก็แบบตกใจแบบ
ที่ราคาเงินอืม
หรอหรออะไรอย่างเงี้ย
แพงอะไรเงี้ยนะ
แพงใช่ใช่อารมณ์ประมาณแบบแพงแพงทำไมแพงจังอะไรประมาณนี้ค่ะคือคือเหมือนกับ กลุ่มมันคนละกลุ่มซะมากกว่ากลุ่มลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม มันก็เลยเออ ช่วงนี้ช่วงช่วง หยุดไปก่อน เดี๋ยวช่วงสองวีคสุดท้ายค่อยว่ากัน เผื่อเผื่อดีขึ้นเพราะว่าอย่างลูกค้าคนไทยส่วนใหญ่เขาก็จะเดินทางแบบว่า
ได้
คริสต์มาสเนาะคริสต์มาสกับ ปีใหม่ น่าจะน่าจะคึกคืนอยู่ จากที่การประเมินสถานการณ์ของแม่ แต่จริงๆอ่ะมันมันควรที่จะดีตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วค่ะ แต่เหมือนพอมาปีนี้มันมันพฤติกรรมการซื้อมันเปลี่ยนของของลูกค้าเปลี่ยน ค่อนข้างเปลี่ยนเยอะ อืม
แล้วแม่ว่าแม่มีมีมีโปรแกรมจะพาลีโอไปไปนู่นไหมไป ไปศรีสะเกษไหม
ไปศรีสะเกษกาฬสินธุ์
เอากากาฬสินธุ์
มีอยู่ค่ะ นี่แหละกำลังคิดคิดดูดูอยู่ว่า น่าถ้าถ้าจะพาไปจริงๆน่าจะเป็นพฤษภาค่ะ น่า
อ๋อนู่นพฤษภา
อืม พฤษภาแต่มันจะร้อนหน่อยเนาะ อืมเพราะว่า
เมษาพฤษภา
มันจะมันจะชนเขาเรียกว่าอะไรนะชนช่วงช่วงที่เขาปิดเทอมพอดี เออแล้วก็มีบุญบั้งไฟพอดี อย่างที่ที่แม่เคยเคยเคยบอกครั้งก่อนว่าเอออาจจะ
อืม
อาจจะถ้าอยากจะกลับจริงๆอาจจะชวนกลับช่วงนั้นเพราะว่ามันมีประเพณีมันมีเขาเรียกมันมีกิจกรรมทำอ่ะถ้าถ้าอยู่ๆเราไปอ่ะมันน่าเบื่อไงมันไม่มีอะไร
อืม ต่างจังหวัดนะนะ
อืม ใช่ต่างจังหวัดถ้าไม่ใช่เทศกาลมันไม่น่าไปค่ะ แต่ปีใหม่กับสงกรานต์อ่ะแม่ขอบ๊ายบายนะคะ <laughs> ไม่ไป
ผมก็ไม่ไปเหมือนกันนะโอ้โห รถติดบรรลัยเลย
ไม่ไปไม่ชอบไม่ชอบอยู่บนรถนานๆไม่ชอบคนเยอะไม่ชอบแออัดไม่ชอบแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ชอบเลย ไม่ happy เลย
ไปช่วงที่ไปช่วงที่คนเขาไม่เที่ยวกันดีกว่า
ใช่อย่าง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 ที่แม่อยากจะชวนไปช่วงพฤษภาบุญบั้งไฟคือหนึ่งเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเทศกาล ก็จริงแต่ว่ามันเป็นเทศกาลแค่พื้นที่ตรงนั้น อืม
อืม
มันไม่ใช่เทศกาลทั้งทั้งทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม มัน มันโอเคกว่ามันเป็นส่วนตัวกว่าแล้วก็อะไรอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างมันสะดวกกว่าค่ะอืม แต่อาจจะแอบร้อนนิดนึงเนาะ <laughs> พฤษภา
แต่น่าจะดีกว่าเมษานะหนูว่า
ไม่น่าใช่ <laughs> ไม่น่าต่างกัน ไม่น่าจะต่างกัน ร้อนมากเพราะว่าปีที่แล้วแม่แม่ดีออปีนี้สิกลับไปมาโอ้โหรู้เรื่องเลย ร้อนมาก
โซนนั้นน่ะ
แต่ก็สนุก อืม ไปเที่ยวไปเอาบุญเขาเรียกว่าไปเอาบุญบั้งไฟ เวลาภาษาอีสานเวลาเขาคุยกันอย่างเงี้ย ต่างหมู่บ้านต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเอาบุญบั้งไฟเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเหมือนไปทำบุญไปแบบ
ให้ไปชวนเขา
อะไรอย่างเงี้ยไปดูขบวนแห่
แล้วลีโอเขายังมีความสนิทกับญาติฝั่งไอ้กับกับฝั่งไอ้เขาต้องเรียกฝั่งอะไร
ฝั่งฝั่งนู้นใช่ไหมคะสนิทไหมไม่ว่ายังสนิทนะเพราะว่า คือเขาเขาอยู่นานอยู่นะคะพูดถึงอ่ะเขาอยู่นานนะ
ใช่ใช่เขาอยู่ตอนที่เขารู้เรื่องแล้วเนาะ
เขาอยู่นานตอนที่เขารู้ทุกอย่างหมดแล้ว อืม อย่างตากับยายหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยเถียงนะ <laughs> ยายเราฟังไม่เคยเถียงครับครับครับ แต่การกระทำอีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่ก็ไม่ทำ แต่ก็ไม่ทำ
ครับครับ มันครับยังไงของมันวะ
ครับไงแต่ไม่ทำนะครับนะจ๊ะแต่ไม่ทำ
อยากรู้จังเลยมันตื่นมันมันตื่นอยู่ไหมเนี่ยคะ
ไม่ตื่นหรอกค่ะแม่เชื่อหนูเถอะหลับยาวภาวนาไปแล้ว
หลับยังสาธุ
แม่ ออนเมื่อใช้งานเมื่อหกชั่วโมงที่แล้ว
สาธุ
อย่าลืมนะทุกคนฝากด้วยถ้าสมมติว่านางแบบ
เออ
แต่ถ้านางตื่นนางไลฟ์ประมาณตีห้าอะไรเงี้ยไม่ต้องไปห้ามนางเพราะว่านางอาจจะเตรียมเช้าไปโรงเรียนได้
เช้าโรงเรียน
แต่ถ้าสักตีสามอะไรเงี้ยไล่นางลงไลฟ์นะคะหนูฝากด้วยนะทุกคนแล้วหนูก็กับแม่จะไปแล้วค่ะ
ใช่ดึกดึกแล้วค่ะตี
ได้ค่ะ
หนึ่งละ
หนูก็หนูก็ลงไลฟ์เหมือนกันค่ะแม่
ค่ะ
โอเคค่ะงั้นหนูไปแล้วนะคะแม่ค่ะ
พักผ่อนค่ะ มากค่ะ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกคนสวัสดีแล้วอย่าลืมไปตาม